สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นโกสนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์แดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมเป็นไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมราคากระถางละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีจัดเป็นคู่คู่ละสามร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมก่อนที่ปาล์มจะขึ้นเป็นไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมปาล์มมีไม้มาแนะนำสองกระถางนะผมไม้ที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลยนะผมต้นนี้ มีชื่อว่ามังกรเหรานะผมไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนปาล์มเชื่อว่าคุณลูกค้าหลายท่านยังไม่มีเก็บสะสมอย่างแน่นอนนะผมวันนี้ปาล์มมีมาฝากสองกระถางนะครับผมต้นนี้มังกรเหรากระถางที่หนึ่งนะผมราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมังกรเหราต้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมมังกรเหราต้นที่สองนะผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันหายากน่าเก็บสะสมไม่มีขายทั่วไปอย่างแน่นอนรีบ เอฟ รีบเก็บได้เลยนะครับผมมังกรเหราต้นที่สองนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โกสนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมราคากระถางละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีคู่ละสามร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีนะผมในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วไซส์ใหญ่อลังการเลยนะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าสาวเชียงใหม่นะผมในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยความพิเศษของต้นนี้คือกัดสีสวยมากกัดลายเด่นมากนะผมถ้าอยู่กลางแจ้งนี่สียิ่งเปล่งประกายกว่านี้นะผมต้นนี้สาวเชียงใหม่กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจิตรดานะผมสวยสดงดงามเป็นลักษณะเป็นลักษณะพุ่มใหญ่กระถางไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะผมนี่ครับจิตรดานะผมราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะผมจิตรดานะครับ
ช้างถวายฎีกา
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ขุนช้างถวายดีกานะผมลักษณะพุ่มใหญ่กิ่งใหญ่ต้นใหญ่นะผมกัดสีสวยทรงพุ่มปลายใบบิดเกลียวแบบนี้เลยนะผมในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยนะผมราคาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะผมขุนช้างถวายดีกานะครับสวยมากนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ขุนช้างกินเลี้ยงนะผมสวยมากลักษณะทรงพุ่มกัดสีสวยๆเลยนะผมในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมไซส์ใหญ่อลังการเลยพร้อมตั้งโชว์นะผมนี่ครับขุนช้างกินเลี้ยงนะผมราคาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีคู่ละสามร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้ขุนช้างกินเลี้ยงนะผมในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าขุนช้างเข้าโบสถ์นะผมสวยมากพุ่มใหญ่มากต้นใหญ่มากนะผมในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันใหญ่อลังการพร้อมตั้งโชว์เลยแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมต้นนี้ขุนช้างเข้าโบสถ์นะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมสามคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเกลียวเหลืองนะผมเกลียวเหลืองเป็นลักษณะทรงพุ่มใหญ่มีหลายช่อมีหลายกิ่งนะผมปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากนะผมต้นนี้เกลียวเหลืองนะผมกระถางสิบเอ็ดนิ้วราคาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะผมต้นนี้เกลียวเหลืองนะครับผมสวยมากแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมยิ่งอยู่กลางแจ้งกลางแดดสียิ่งเปล่งประกายนะผมความงามยิ่งเปล่งประกายกว่านี้นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองใบส้มนะผมนี่ครับยิ่งอยู่กลางแจ้งยิ่งเปล่งประกายนะผมนี่ครับสวยมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมต้นนี้เหลืองใบส้มนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายองแบนะผมยองแบต้นนี้เป็นลักษณะ ลักษณะสองช่อนะผมต้นสูงความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรเลยอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมเป็นโกสนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โกสนที่ทนแดดมากๆนะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมต้นนี้ยองแบนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทส่งฟรีนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ทองอารีนะผมต้นนี้สามช่อสวยงามมากเป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีจำนวนเยอะนะผมสำหรับทองอารีแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ เอฟ รีบเก็บได้เลยเป็นโกสนแดดที่น่าเก็บสะสมมากๆนะผมต้นนี้ ทองอารีไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมราคาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ตะเพียนทองนะผมสวยมากสูงมากนะผมนี่ครับลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยกัดลายสวยนะผมต้นนี้ตะเพียนทองไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรนะผมในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยไซส์ใหญ่อลังการเลยราคาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ มีชื่อว่าเหลืองสเปนนะผมสวยมากลักษณะทรงพุ่มใบยาวเป็นลักษณะทรงพุ่มสวยๆเลยใบยาวปกคลุมกระถางแบบนี้เลยนะผมไซส์ใหญ่อลังการอยู่ในไซส์กระถาง สิบเอ็ดนิ้วนะผมมีชื่อว่าเหลืองสเปนนะผมในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแส้ม้านะผมแส้ม้าเป็นลักษณะทรงพุ่มมีหลายกิ่งมีหลายช่อนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยเพราะว่าช่อเยอะมากกิ่งเยอะมากนะผมเป็นลักษณะทรงพุ่มแบบนี้เลยนะผมต้นนี้ แส้ม้านะผมในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมลักษณะสวยงามมากกัดสีสวยกัดลายสวยยิ่งอยู่กลางแจ้งนี่สียิ่งสวยเลยนะผมยิ่งเปล่งประกายความงามนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่าไหมสเปนนะผมนี่ครับสวยงามมากหลากสีแบบนี้เลยลักษณะทรงพุ่มมีหลายกิ่งมีหลายช่อต้นนี้อยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะผมให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมต้นนี้ไหมสเปนนะผมปิดท้ายด้วยกระถางนี้เลยนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผมโกสนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไซส์ใหญ่อลังการนะผมราคากระถางละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีจัดเป็นคู่คู่ละสามร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะผมโทรมาสั่งซื้อทักมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ